กลับมาในช่วงที่ 2 ของ Time for Health นะคะ และ Health Tips ของเราในสัปดาห์นี้ก็จะมาไขข้อข้องใจ หรือปัญหาคาใจเคยมีคน forward มาไหมพลอย
ว่า
ไม่ควรทานอาหารร้อนๆมากจนเกินไปเนาะ
โหเยอะอ่านจนน้อยไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ชีวิตนี้ทานอะไรได้บ้าง
ร้อนก็ไม่ดีเย็นก็ไม่ดี
น้ำแข็งน้ำเย็นก็ทานไม่ได้
ไหนบอกว่าควรจะทานอาหารปรุงสุกอาหารร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ เพราะมีคนเขาพูดว่าทานร้อนมากไปมันอาจจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งหลอดอาหาร
จริงเปล่า
ทีนี้เราจะมั่นใจได้ไงว่าจริงหรือไม่จริง งั้นเราไปตามหาคำตอบที่แท้จริงในช่วง Health Tips นี้เลยค่ะ
หากพูดถึงโรคมะเร็ง ทุกคนก็คงทราบกันดีครับว่า เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกาย ไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด เพียงแต่เราอาจมีพฤติกรรมบางอย่างที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งได้ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งหลอดอาหารนั้นมีอยู่หลายสาเหตุ ทั้งการดื่มแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่มากเกินไป อาจทำให้เยื่อหุ้มหลอดอาหารถูกทำลาย เกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร และนำไปสู่การติดเชื้อรุกลามจนกลายเป็นมะเร็งได้ในที่สุด นอกจากนี้ผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังบางราย ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้เช่นกัน เนื่องจากเยื่อบุภายในหลอดอาหารเกิดอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องทำให้เซลล์ผิดปกติจนเกิดเป็นมะเร็งได้ รวมทั้งใครที่ชอบทานอาหารแบบสุกๆดิบๆ จะมีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรียในหลอดอาหาร รวมถึงการทานอาหารที่มีความร้อนจัด ก็อาจทำให้เนื้อเยื่อภายในหลอดอาหารถูกทำลาย เป็นแผลเรื้อรัง จนทำให้เป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ในที่สุด สำหรับลักษณะอาการของโรคมะเร็งหลอดอาหารในเบื้องต้น ผู้ป่วยจะเริ่มรับประทานอาหารแล้วรู้สึกฝืดคอ กลืนไม่ค่อยลง ไม่ว่าจะเป็นอาหารแข็งหรืออาหารเหลว มีอาการอาเจียนออกมา น้ำหนักเริ่มลด ร่างกายซูบผอม อ่อนเพลีย เพราะขาดอาหาร บางรายอาจมีอาการข้างเคียง เช่น ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ปวดหัว แน่นหน้าอก คลื่นไส้ ไอ หรือเจ็บบริเวณกระดูกหน้าอก หรือในลำคอ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลจากหาหมอ .com
นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในข้อข้องใจที่หลายคนหายสงสัยแล้วเราก็จะพยายามนำข้อข้องใจแบบนี้มาไขให้คุณผู้ชมเรื่อยๆนะคะจะได้ไม่ต้องสงสัย